ขอบคุณดอกกุหลาบนะคะ
ร้อยเมตรขับตรงไปตลอดโดยวิ่งบนถนนบรมราช
เหนื่อยไหม ก็เหนื่อยนะ ก็เหนื่อยนะ ช่วงนี้เป็นช่วงถ่ายซีรีส์เรื่องใหม่นะคะ สนุกมาก พรุ่งนี้ก็ถ่ายอีก แต่ว่าพรุ่งนี้คิวเช้า เช้ากว่าเดิม
ขับตรงไปตลอดโดยวิ่งบนถนนบรมราชชนนี ขับต่อไปบนถนนบรมราชชนนี
ไม่แจ้งเตือน นั่นน่ะสิ คู่กับใครบอก คู่กับใครบอก กลับมาแล้ว I'm back Rider call me สั่งก๋วยเตี๋ยวกินนะคะ เขาโทรมาบอกว่าลูกชิ้นหมด พี่ฟ้าไปสงขลาไหมไปค่ะ ไป สิบเจ็ด ต้องไปอีเวนต์สิบหกก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวไปสิบเจ็ด มาต้อนรับพี่ฟ้าได้นะ ที่สนามบินนะคะ ที่สงขลาวันที่สิบเจ็ดนะคะ เหนื่อยไหมเหนื่อยค่ะ ไม่เหนื่อยหรอกคือมาโอ้ thank you นะคะ ขอบคุณสำหรับของขวัญนะ ยี่สิบเอ็ดวิ่งงานฉ่ำใช่ มาลุ้นกันว่าที่เราโหวตโหวตกันหนักๆเนี่ยเราจะ
หนึ่งร้อยเมตร ใช้ช่องทางซ้ายเพื่อใช้ทางลาดเอเลเวตบรมราชชนนีโรด
เราจะได้ รางวัลอะไรไหม แต่ว่าถ้าได้ก็อยากให้ทุกคน อยู่ในเหตุการณ์ณตรงนั้นด้วย เพราะฉะนั้นวันที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ย ก็อยากให้ทุกคนวิ่งงานไปกับพี่ฟ้า ได้ไหม ไม่แจ้งเตือนไม่เป็นไรค่ะ ไม่ไลฟ์นานหรอก
ใช้ช่องทางซ้ายเพื่อใช้ทางลาดเอเลเวตบรมราชชนนีโรด
หืม
ขับต่อไปอีก
ตาง่วงมาก
เก้ากิโลเมตร
ง่วงค่ะ โอ้ยมามีสาธุขอบคุณนะคะ จำได้แล้วหุงหาอาหาร อยากเข้าไปสั่งอันนี้มาก หมูแดดเดียว <laughs> เห็นแล้วอยากกิน พอถ่ายละครเป็นซีรีส์ครับแปดตอน ซึ่งจะได้ดูกันเร็วๆนี้แหละประมาณ กลางปีไม่ถึงกลางปีสิ เร็วมากเรื่องนี้ถ่ายแล้วก็ออนเร็วค่ะ เป็นแนวที่พี่ฟ้าเองก็ ยังไม่เคยเล่นแนวนี้เหมือนกัน ไม่ใช่ซีรีส์ยูรินะคะ สปอยได้เท่านี้ละ แต่ถ้ายูริเนี่ยน่าจะสปอยอะไรไม่ได้เลย ไม่ได้เลย อันนี้คนละภาคส่วนกัน แปดพันเข้ามาดูอะไรกันคะ <laughs> ล้อเล่น คุยขอบคุณสำหรับของขวัญนะ คนเข้ามาส่งของขวัญกันเต็มเลยปรับบอกก่อน feel เหมือนไอ้นี่ปะ เหมือนวิดีโอคอลกับ กับแฟนปะ ที่รักเหนื่อยจังเลยอย่างเงี้ย นี่ไลฟ์ทำไมยังไม่รู้เลย คิดถึงไม่รู้จะทำอะไรเหมือนกัน ก็เลยไลฟ์พูดคุยกันสักเล็กสักน้อยก็ยังอุ้ยขอบคุณนะคะพี่พาร์ทขอบคุณครับ ว้าว ดูนางฟ้า โอเค สามหาวเราเป็นคนสามหาว สลามาด นอนตอนนี้ไม่ได้อะสิ ถ้าพี่ฟ้านอนตอนเนี้ย มันก็จะกลายเป็นว่า พอเราอาบน้ำแล้วมันก็ไม่ง่วงอีกแล้วอ่ะ มันต้องเก็บความเพลียเนี้ยไปนอนทีเดียวไม่เป็นกันหรอ ใกล้ถึงบ้านหรือยังยังค่ะ โลไกลมาก โลไกลจากบ้านประมาณชั่วโมงครึ่งค่ะ ชั่วโมงครึ่งได้ so far. Hi, the fan. What are you doing today? How are you today?
Today I'm finished shooting um, new series first ไม่ใช่ first สิ third ช่างมันเถอะเนาะเดี๋ยวค่อยว่ากัน พี่ฟ้าไปไหนกลับบ้านค่ะกลับบ้าน ยิ่งคนเข้ามาดูเยอะมันยิ่งเขินอะ ออกกันไปสักสองร้อยได้ไหมให้เหลือสักเก้าพัน เหลือสักเก้าพัน เขิน Selamat malam สัญญาก่อนว่าวันที่ยี่สิบเอ็ดจะวิ่งงานไปด้วยกันได้ไหม ไปรับรางวัลเป็นเพื่อนกันก่อน รีวิวมิสแกรนหน่อย ก็มีโอกาสได้ดูบ้างไม่ได้ดูบ้างว่าช่วงนี้พี่ฟ้าถ่าย ถ่ายซีรีส์เนาะมันก็ค่อนข้าง ต้อง save เวลาแล้วก็ ทำสมาธิค่อนข้างเยอะเลย แต่ก็ได้ดูนะอย่างรอบล่าสุดที่เขา welcome กันที่ สงขลา ก็ชอบหลายจังหวัด ปักตะกร้าหน่อยโอ้โหกลัวมันจะบินนะสิมันอยู่ในรถด้วยอ่ะ โลไกสั่งก๋วยเตี๋ยว มันก็ต้องสั่งไว้ก่อนนะให้ทำไงอ่ะเดี๋ยวร้านมันปิดอ่ะนี่มันกี่โมงแล้วอ่ะ
หกร้อยเมตรใช้ช่องทางซ้ายเพื่อใช้ทางลาดสี่แยกเอาเทอร์ริงโรด
ต้องสั่งไว้ก่อน กินเลยยัง
เอสเอส
แล้วทุกคนกินข้าวยังกินอะไรกันยังทำอะไรกันอยู่ดึกๆป่านนี้ยังไม่นอน อืม ทำไมยังไม่นอนคะ
ใช้ช่องทางซ้ายเพื่อใช้ทางลาดสี่แยกเอาเทอร์ริงโรด เอสเอส ขับต่อไปอีกหนึ่งกิโลเมตร
อ่านนิยายจริงเหรอ อ่านนิยายเวลานี้อะนะ Hi Brazil fans อะไรนะ ทวิตอะไร อะไรทวิต เจียโม มิชิวนะ inter fan พี่ซันขับใช่ พี่ฟ้าขับก็จะอันตรายสิแต่มันง่วงนะมันหลับในอะไรเงี้ย
อีก สี่ร้อย เมตร ตัดเข้าไปยังทางพิเศษประจิมรัถยา
ซีรีส์เกี่ยวอะไรกับผีโพงไม่มีนะ ผีโพงไหนอะ เดี๋ยวเราคุยกันเรื่องเดียวกันปะเนี่ย
ขับออกมาทางทางพิเศษประจิมรัถยา
พี่ฟ้าย้อมผมสีอะไรสี น้ำตาลค่ะ ทางด่วนได้เลยรู้ได้ไงอะถนนมันขลุกขลักใช่ไหมมันคลึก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 ใช่ไหม หรือไม่ก็เป็นที่ยาง พี่ฟ้าอ่านเม้นต์หนูหน่อย ผัวในอนาคตโอเค โอเค หรือว่ากัน พักผ่อนเยอะๆนะ ขอบคุณค่ะ บอกเลิกแฟนแล้วค่ะ เพื่ออะไรคะ แล้วบอกพี่ทำไม ด้วย เห็นคนทำตำนาน อิงฟ้าในแอป X เยอะมาก แล้วก็ไปนั่งไล่ดูแล้วพี่ฟ้าก็รู้สึกเออว่าจริงๆตำนานกูก็มีเยอะเหมือนกันนะเนี่ย หลากหลายเนาะ ไม่กี่ปีเองทำไมตำนานมันเยอะขนาดนั้น อยากอยู่แบบนี้นานๆจริงเหรอแบบโยกโยกเนี่ยเหรอกึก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 อย่างเงี้ยเหรอ อยากทำพริกเกลือให้ชิม เออ นะคะมะยงมะชิดอะไรนะมะปรางอะไรนะ อะไรนะพี่ซันลูกส้มๆอ่ะ
มะยงชิดเหรอ
มะยงชิดอะไรเนี่ย หมดแล้วนะ ใครจะเอามาเติมสต็อกเอามาเติมได้นะคะเพราะกินหมดเกลี้ยงบอแบพริกกงพริกเกลืออะไรเงี้ยนะคะ Speak English Yes. ว่าอะไรวะแป๊บนึงนะ อ่าอ่าน inter fan ก่อน Engfa what your favorite food in Vietnam อืมเออพี่ซันต้มมันนะเขาเรียกอะไรนะ
ต้มอะไร
ต้มที่เราชอบกินที่เวียดนามแซ่บๆอ่ะ Wait wait a minute นะ
เอออะไรนะ
เฝอ
เฝอ
I love pho so much. Favorite food in Vietnam. ใครส่งมาเนี่ย ถึงจะหน้าตาดีแต่ก็ไม่รับนะคะ กลัว Watching from Philippines Mabuhay Philippines คุณพี่ขอบคุณนะคะ นึกว่าหายไปแล้ว สบายดีนะ ขอบคุณนะคะแป๊บหนึ่งอิงฟ้า please please speak English. I don't understand Thai. Why why you don't learn Thai language นะ Thai language is so easy นะ Please learn Thai. I can teach you นะ Thai language นะ
อีกสามกิโลเมตร ใช้สองเส้นทาง
ฉันรักคุณเนี่ย
ใช้ทางออกสีแดง
meaning I love you. I'm so hungry meaning ฉันหิวมาก เออฉันหิวมาก <laughs> meaning I'm so hungry เห็นไหม easy. โอเค I try อุ๊ยอะไรวะ โอเค I try to speak English for your guy นะ โอเค So cute, thank you so much. อะไรอะ อะไรนะ โอเค อ่านไม่ทันละ Miss you, miss you too guys. น้ำหอมแจนยูหอมมากจริงค่ะ ไปเจอกันได้นะคะ วันที่สิบหกก็เปิดตัวพรีเซนเตอร์สวยมาก ฉ่ำมากพรีเซนเตอร์คนนี้นะคะ ที่ยูเนียนมอลล์ อุ๊ย น่ารัก อุ๊ย เอาโฟกัสไม่ถูก อุ๊ย ขอบคุณค่ะ ถูกนะคะ พูดภาษาเวียดนาม Giây phút em gặp anh là em xê em xê ติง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 ตังตังติงตังติงติงติงตังตังตา
อีกห้าร้อยเมตร ใช้สองช่องทางขวา เพื่อใช้ทางออกดินแดง
ถูก กินข้าวหรือยังยังเลยก๋วยเตี๋ยวถึงละ
พระรามเก้า
กว่าจะไปถึงนะคะ เส้นอืด
ใช้สองช่องทางขวา
กำหนดไว้
เพื่อใช้ทางออกดินแดง
อุ๊ย
พระรามเก้า
so handsome นะ
อีกหกร้อยเมตร กลับเข้าไปยังทาง
so เก๊กอะ very เก๊กอะ I'm so tired today. I just live I just live streaming. I live streaming because I want to talk with you guys. Miss you. ไปเรื่อยเลยนะคะ
ขับต่อไปบนทางพิเศษสี่ร้อยหกสิบ
Happy to see you, me too. Oh, thank you, thank you for gift. เอ่อไต้หวันแฟน see you next month นะ เมนไทยหาย พอมีลำลำค่ะ จะได้ดูสโนไวท์ใช่ ความฝันอีกหนึ่งอย่างที่อยากพากย์เสียงการ์ตูนหรือว่าพากย์แบบดิสนีย์นะ แต่ว่าวันหนึ่งก็คงจะมีโอกาสนะคะ รอเจอที่สงขลาได้เลยค่ะ Thank you for gift. Can you say Mahagita? Yes, of course, Mahagita. เดี๋ยวได้เห็นพี่ฟ้าขับรถแน่นอน ไปสงขลาเหรอใช่ แก้มน่ากัดมาก กัดดิ กล้องมันไม่โฟกัสอะ โอ้ ขอบคุณนะคะ Thank you for gift ขอบคุณสำหรับของขวัญนะ Where are you going? Go home. Go your heart. I'm kidding. I'm go home นะ Finish work.
แปดร้อยเมตร ชิดซ้าย เพื่อวิ่งบนทางพิเศษศรีรัช ตามป้ายสีแดง
Are you tired? Um, little bit.
ชิดซ้ายเพื่อวิ่งบนทางพิเศษศรีรัช
But sleepy นะ อยากปัดผมให้เอาสิ
ขับต่อไปบนทางพิเศษศรีรัชอีกหนึ่งกิโลเมตร
ไปไหนคะ กลับบ้าน หัวเผลอฟูมาแล้ว โอเคทุกคนไปแล้วนะ พอจะหายคิดถึงนะ รักทุกคนนะคะ เจอกันวันที่สิบหกนะครับ ใช่ปะ น่าจะใช่ปะช่วงนี้พี่ฟ้าก็ยิงยาว ถ่าย ซีรีส์ยาวๆ กอดกอดกอดรักทุกคนนะ อยากมีผมเยอะแบบพี่ฟ้าซันซิลเลยค่ะ กอดกอด See you. Thank you for gift guy. Thank you for support in live streaming. See you next live. Bye. Good night.